มิกกูจะบอกอะไรให้
อะไรคิดอะไรคิดคิด
ทำไมมีตัวทีอ่ะ
คิดคิดกดอะคิดว่าคิดกดอะคิดว่า
ตัวทีตัวทีเก่าๆอ่ะ
ไอไอตัวทีคือตัวที่เทรดได้เว้ยเฮ้ยทุกคนครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้เกม All Star เปิดแล้วครับตอนนี้เปิดเวลาตีสองสามสิบสามนะตอนนี้ฝนตกถ้าได้เสียงเข้าไมค์ก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน
Quake off
เฮ้ยออฟอะไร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 มาใหม่บ้างกิด ตื่นเต้น
นะ พิงสตาร์พิงสตาร์อย่างแรกเลย
ตื่นเต้นว่ะเอ้ยนี่ไงพิงสตาร์ของดีโอเนี่ยเฮ้ย ดีโอเฮ้ยอะไรกรีนกรีน
กรีน กรีนเนเชอรัล
เนเชอรัล ตัวอะไรวะกรีนเนเชอรัล จะเป็นของตัวอะไรวะกิด มีของอะไรอีก ซิกแพดอ๋อซิกแพดอ่ะไม่มีกรีนเนเชอรัลของตัวอะไรวะ กรีนเนเชอรัล
มันมีแค่มีสองอันมีสองอัน
กรีนเนเชอรัลคือตัวอะไรวะกิด ตัวอะไรวะ
ธรรมชาติอะ
เฮ้ยอันดับแรกก็ไปดูนาโตะห้าดาวก่อนทำนาโตะห้าดาวไว้ปะวะทำไมทำไมทำไม อีโวได้อีโวได้กิดชิดชิดนาโตะสามตัวชิดตัวจากเอเบอร์เซิร์ฟด้วยกิดชิบหายเร็ว มันชิดตัวจากสตอรี่เบอร์เซิร์ฟด้วย
มิกคอยทำบุญ
กิด ไอ้เฮ้ย เกมนั่งเหลียวชิบหายเลย เออเวจิต้าเวจิต้ากิดเวจิต้าเราต้องไปเช็คเวจิต้าด้วย
มิก
โอ้เช็คเวจิต้าไป
ฮะ
เวจิต้าเวจิต้าเวจิต้าดูเวจิต้าก่อน เวจิต้าโอ้ยังไม่มาเวจิต้ายังไม่มาครับทุกคน กรีนเนชั่นแนลนี่ของไอ้ลัคกี้กรีนว่าของยูโน่อะ ใช่ป่ะ
เออน่าจะใช่เออ
ยูโน่มีออฟบ้าป่ะมันจะโหดแค่ไหนวะยูโน่มีออฟเนี่ย
ยูนิต
story ใหม่มี story ใหม่ป่ะ เช็ค story อะไร
เฮ้ยเดี๋ยว เดนโนเดี๋ยวไอ้มิก
อะไร
ไอ้มิก
อะไร
เดนโนอีโวได้เดนโนอีโวได้
ไหนไหนไหนฮะ เฮ้ยอีโวได้เหรอ
เออเดนโน
อูระดาร์กเน็ตเฮ้ยเฮ้ย ดูราคาวางกิน ล้านห้า แพงชิบหายเลย ไปไปดู story ใหม่ story ไม่น่ามีมั้งไม่น่ามี story ใหม่อะ ไม่มีไม่มีไม่มี
ก็ไลน์ไลน์เหมือนเดิม
ไม่มี อะไร dungeon มีเครื่องหมายอะไรด้วยกิจ มีเครื่องหมายอะไรด้วยอ่ะ ตรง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  story dungeon อ่ะมันมีเครื่องหมายอะไรด้วย
ดูเถื่อน
คืออะไรวะ ไอ้เครื่องหมายตรง story dungeon นะ แล้วก็ damage task ใช่ปะ damage task เฮ้ย damage task เฮ้ย damage task เราไม่ตันแล้วอ่ะ เหมือนหน้ายู
มิกมันเทรดตรงไหนอะมิก
ไอมันเล็กลงอะ เทรดวะเทรดไงวะ ต้องกดเลือกตัวก่อนวะไม่ใช่ เหมือนหน้า ยู ไอ มันแปลกๆเหมือนเล็กขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย เทรดไงวะ มันเทรดไง
โอ้ยนี่ไง auto skip trading คุณต้องเปิด trading อะ
อ๋อเปิด trading
ไปที่ตั้งค่า
อ๋อนี่ไงมันจะมีตรงตัวละครอ่ะ กด trade กด confirm
เฮ้ยเฮ้ย
คือดีเทได้บ้างวะ นี่ คุ้มคุ้ม คุ้มคุ้ม คุ้มเออดีคุ้ม นี่คิดแชงไงนะเว้ยแชง คุ้ม คุ้ม
เฮ้ยมิกเดี๋ยวกูเอางี้ดีกว่าไปรีวิวออฟดีโอกันดีกว่ากูมีเงินอยู่
ออฟโอชิบหายกิดกูไปเอาเพชรที่ เอ เอฟ เค ไว้แบบ
อะไรนะ
เพชรที่ เอ เอฟ เค ไว้อะเดี๋ยวไปเอาแป๊บเดี๋ยวดูดูตัวก่อนคูลินคีรินใช่ไหม คีรินเห็นนะคีรินคีรินยังไงวะ ต้องคีรินยังไงวะคีอย่างเดียวกัน เออไม่เจอคูลินอีก
มิกแต่แต่กีฬาแม่งอีโวได้ไอ้เหี้ย
เออคีราวีบูได้มันตกใจจริง เวอร์เวอร์เกิน คือคนดูที่นั่งดูอยู่นี่ก็น่าจะงงว่ามึงเวอร์อะไรกันวะคีราอีโวเอง นี่คือผมตกใจไงทุกคนว่าคีราไม่อีโวได้อะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ ในคูลินนี่คูลินอีโวได้ สองตัวเองหาคูลินตัวหนึ่งชิบหายเลย ตัวเหรอมีเจนอสเจนอสเจนอส เจนอสเจนอสหน้านี้เราเก็บไว้แน่เราเก็บไว้ทุกตัวอยู่แล้วเจนอส เจนอสสื่อเจนอสสื่ออยู่ไหน ครับเจนอสอยู่ไหนวะอันนี้ อีโวได้ใช้สองตัวต้องใช้ตัวผสมจาก ด่านดันเจียนนะครับทุกคน ตัวอะไรอ่ะ อ่า ตัวอะไรอีกวะที่อัปเดตเข้ามาใหม่ เฮ้ยฝนหยุดตกดิ หัวร้อนน่ะนะ ตกแรกหนาวะ มีตัวอีกวะกิดกิดช่วยหาหน่อยกิดช่วยหาหน่อยให้กิดอย่างเงียบดิ เจ้าหาคน ไม่นะกิดเงียบไม่ไม่ หาตัวปะทุกคนผมผมต้องแบบ ดูละเอียดนิดนึงนะ แล้วก็เวล มันไม่ตันแปดสิบใช่ไหมมันตันร้อยยี่สิบใช่ไหมจำไม่ผิด อ่านี่ทุกคน อ่าไม่โหลดว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบักดิ อ้าว
มิก
อ้าวทำไมตัวค้างอ่ะกิด กิดกิดอยู่ไหน กิดพากูหน่อย
มิกกูจะบอกว่า ไอออฟนั้นน่ะไม่ใช่ออฟของดีโอ
มาขอบ
มันเป็นออฟของจูโน่ไอ้เหี้ยมันของจูโน่
จูรูโน่เหรอ ออกจูรูโน่ โอ้ทุกคนตัวผมค้างชิบหายแล้วทุกคน ตัวผมค้าง อ๋อนี่ไง banner X banner Y อ๋อเป็นงี้ทุกคน นี่ครับเป็นงี้แล้วก็เป็นของตัวนี้ด้วย อันนี้น่าจะเหมือนกัน ชิบหายกิดตัวค้างกูบักอะไรไม่รู้อะกิดบักอะไรไม่รู้อะ กิดกิดบักไอ้กิดมาริโลกาชาด้วย เรียกผมกะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาเพชรได้เดี๋ยวกลับมาตอนที่ เจอกันทีในเกมนะครับเอสบี
ดาเมจบวกสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมขอไปเอาเพชรก่อน
เพสตาบอย
กิดเดี๋ยวอูพักกล้องครับเอ่อเจอกันนะทุกคนเดี๋ยวตัดฉากครับไม่ไม่หยุดตกดูฝนดิฝนไม่หยุดตกอุ้ย ฝนมันตกต่อ โอเคกิดเข้ามาแล้ว ทุกคนตื่นเต้นกับอัปเดตนี้มาก มันอัปเดตใหญ่เลยอะ ผมเพิ่งไปเอาเพชรมาเพราะผมดองไว้แค่นิดเดียวนะครับทุกคน ดองไว้ไม่ไม่ไม่ได้หนึ่งการันตีอ่ะก็ ช่างมัน เออดี แล้วก็มีระบบ dungeon ทุกวันศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์ วันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันเสาร์ เนาะ เมื่อวานวันนี้วันอาทิตย์แล้วดิ เออวันนี้วันอาทิตย์แล้ว เออดี ใช่ไหมอาทิตย์ใช่
โวสองยังโซนอยู่
โวโวสองอัปเดตหน้าเว้ย อะไรอะ รอยอแคปซูล อะไรอะ
ไม่กู
ไม่ได้
มึงลองเสียสักสามสิบห้า Robux นี่มันจะได้อะไรอ่ะ
ไอ้กี่มันเจ็ดสิบห้ากับสามร้อยห้าสิบกูมีห้าสิบ Robux
เจ็ดสิบห้าลองดู
กูมีห้าสิบ Robux มึงจำไม่ได้หรอให้กูไปซื้อไอ้ ยานอวกาศใน map ไม่นั่นน่ะ
อ่ะ เอาไม่กลับไป
โอกาสออก uncommon เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าทับพันหนึ่ง legend legend สี่ทับหนึ่งพันมาเอา
มันเป็นกาชาเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
น่าจะตัวละครมั้ง
skin ปะ
skin เหรอ รอยอแคปซูล อืม
ไม่มึงจะมาลองโจโร่กูป่ะกูจะลองก่อน
เออ เออ เดี๋ยวเราให้กิจโจนต้องด้วยเท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบไม่ทำแปดสิบเลยวะ มันเทได้ไหมสอง
มิกมึงลองมา เรียนนี้จะได้รีวิวโจโร่ไปพร้อมกันด้วย
ให้กูซื้อบอกออฟเลยนะ
มึงต้องซื้อออฟไอเนชั่นแนลกีเนี่ยแล้วก็มารีวิว
อ่าเดี๋ยวกูซื้อ
อยู่โนเวลหนึ่ง
จูโน่ไม่ใช้อะไรบ้างวะจูโน่แม่งโอ้โหผสมผสมเยอะมาก ซื้อเลยไง คิง กรีน ดิจิทัลออฟ ชับรูปแบบ ของตัวอะไร พักแม่งกูใส่ไม่ได้จบเลยนะ ถ้าใส่ไม่ได้คือจบไป ของโบลี่ เอ้า ออฟของโบลี่กิด มึงเป็นออฟของโบลี่
โอ้ยเหรอ
ใช่
อืม
Legendary โบลู ของโบลี่
เดี๋ยว
ออฟของโบลี่
ค่าออฟมันเท่าไหร่นะ
สองพันเจ็ด เอาไว้แปดสิบแล้วทุกคนเพราะผมไม่น่าทำร้อยยี่สิบได้ มันน่าจะยากร้อยยี่สิบ โอ้ร้อยยี่สิบมันจะยาก
มิกมาก่อนมาก่อนมาก่อนเร็วเฮียเดี๋ยวกูต้องรีบนอนแล้ว
กิดเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลัง เออแม่งตีสาม วันแล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์เองกิด
เออน่าไอ้สัตว์กูต้องรีบนอน
กิดอยู่ไหนอะกิดมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่ story story
อ๋อไม่ลง story เพื่อ เออดี
เอา เอาไม่ใช่ dungeon เอาตรง
อ๋อลง dungeon อ๋อเข้าใจแล้ว คือ dungeon นี่ มันจะสุ่มสุ่มไปของด่าน dungeon ใช่ไหมกิจใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เออเราลองมาลองก่อน
ลองดู
กูใส่ออฟโบลี่ด้วย เวลแปดสิบ ไม่ทำไม่พอยี่สิบเลย
มิกแต่มึงบัฟนะโอเคปะ
โอเคกูบัฟอยู่แล้วเอ้ยเดี๋ยวเห็นอิจิโกะ
เดี๋ยวกูเอาแพทลีนไป
จะเอาอิจิโกะแม้ทำไม
เอาคิวแมสออก
เอาชินละ
เอาตัวอะไรมาแทนดีอะ
ชินละชินละเออมึงเอาตัวตัวแบบเป็นเกมอย่างทั้งก็ได้ทั้งใส่ออฟอะ
อะไรนะ
เอาเอามาเอาทั้งใส่ออฟมาแบกต้นเกมก็ได้
เฮ้ยเอาเอาฟีเซอร์มาดีกว่าฟีเซอร์มาดีกว่า
เออฟิเซอร์มันอัพให้นั่นด้วย ดูเคลียร์ห้าดาวก็ไม่มีว่ะ มันอัปเดตแล้วมั้ยปะ ของหกดาวมีตัวอะไรบ้าง ของหกดาวมี มีไอ้นี่มีไอ้ สุคุนะเออเดี๋ยวค่อยไป สุคุนะแม่งอยากไล่มันไปไกลเลย <laughs> อืมกูอยู่แค่แค่ไอ้ challenge ไอ้ rate หนึ่ง extreme แค่นั้นอ่ะ อยากไล่ไปไกลเลยสุคุนะ กิดพร้อมยัง
เอาพร้อมแหละเฮ้ยเดี๋ยวกูเอาทั้งไปเผื่อแป๊บนึงนะ
มันพร้อมแต่กูก็พร้อมอ่ะกูหาเซเบอร์ก่อนจะเซเบอร์น่าจะดีกว่า โอ้โหบอกเลยว่าใช้เงินแพงมาก แม่งแพงชิบหายเลย
กูกด
กิจไม่ใช่มนุษย์กิจบาปได้เออดี <laughs> กิจไม่ใช่มนุษย์ นี่หนวดดำเบอร์แปดเอ็ดเออดี เออคือ เวลแปดสิบมันตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลแปดสิบมันบวกเปอร์เซ็นต์เออคือว่า ตั้งแต่เวลแปดสิบถึงเวลร้อยยี่สิบนะครับทุกคน เอ่อเปอร์เซ็นต์ damage ที่มันเพิ่มขึ้นอ่ะมันจะเพิ่มน้อยกว่าเวลหนึ่งถึงเวลแปดสิบ สมมติว่าเวลหนึ่งถึงเวลแปดสิบบวก damage มาแต่ละเวลประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่มิกไปไปสร้างล็อบบี้ก่อนไปสร้างล็อบบี้ก่อนไปไป
เออประมาณประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ดิเออประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพอถ้า เวลแปดสิบถึงร้อยยี่สิบ กี่เข้ามากี่เข้ามากี่เข้ามา ถึงร้อยยี่สิบมันจะบวกน้อยลงอาจจะเหลือแค่สองเปอร์เซ็นต์ในอย่างนี้ ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นครับทุกคน เป็นอย่างนี้เนาะน่าจะน่าจะเป็นอย่างนี้จากที่เท่าไปอ่านมา คลิปนี้ผมจะรีบตัดรีบลงไม่ไม่ตัดไม่ตัดเรื่อง แล้วที่ผมตื่นเต้นมากเลยนะ ว่าเขาอัปเดต
เออ แล้วนี่ตอนหลังมึงจะโดนเปลี่ยนวะ
กี่ชั่วโมง เออกูจะโดนเปลี่ยนตัวไหนวะ อ่าวิดีโอกูจะโดนเปลี่ยนตัวไหน อ่า มันเปลี่ยนไฟล์บอยกูเป็น อี พี สอง <laughs> แม่งสุ่มเปลี่ยนไอ้คิดคิด
กูไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยอะมิก
คิดเพราะว่าเป็นด่านที่กูเลือกมาไงมันเปลี่ยนชินลักเป็น อี พี คิด เหี้ยผิดชิบหายแล้วแม่งเปลี่ยนชิ้นแล้วกูเป็น อี เอ็กซ์ พี สอง ไอ้ อี เอ็กซ์ พี สี่ดาวอ่ะชิบหายแล้ว
มิกแบบนี้เราต้องเล่นตั้งรับเว้ย
กิดเอาไปวางที่ท้ายเลยป่ะไปวางที่ท้ายกันดีกว่า อย่ารีบวางด้านหน้าเลยเว้ย แม่งอันตรายชิบหายเลย วางหมูลูกดิ บวก damage อุ้ยกิด damage ต้นโบลี่ไม่รู้กิด
อู้พันสี่เลยเหรอ
พันสี่มันบวกสองพันสองพันกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เอาสุดจะเท่าไหร่วะเนี่ย เถื่อนแน่โบลี่ บอกเลย meta ใหม่อัปเดตนี้โบลี่แน่นอนมั้ง มั้งนะกิดวางตัวกันฐานดิไม่มีตัวกันฐานนอกจากโบลี่แล้ว วางกันฐานท้ายๆได้กิด
เชี่ยกูวางเมจผิดที่
วางที่ท้ายดิ เออดี ทูบูลี่แม่ง โหดมาก เดี๋ยวให้กิดวางจูรุโน่นะครับทุกคนเหมือนเด็ดเกมเราจะดูจูรุโน่กัน น่าจะหมดขนาดนั้น
เดี๋ยวกูขออัพซอสเมจสักอีกขั้นหนึ่งก่อน
เออ ขั้นหนึ่งก็มาถึงตรงนี้พอดีอ่ะ แม่งเปลี่ยนตัวมั่วเลย ชินรักไปแล้ว ชินรักกูโดนเปลี่ยนไป อี พี สี่แล้วอ่ะไม่น่า อี พี สี่ จะเกลียดนาย
โอเคมิกมาดูมิกมาดู
แล้วกิดมึงวางจูรุโน่เหรอ
เอา
อย่าบอกว่ามึงวางจูรุโน่อ่ะทำไมไม่วางทั้งอ่ะ
อู้
ทำไมไม่วางทั้งกิดจะรอดไหมเนี่ย ชิบหายแล้วรอดรอดแล้ว
รอดรอด
damage แล้วต้นจูโน่พันแปดเลยนะ เรื่องห้าสิบพันแปด เรื่องแปดสิบน่าจะเกือบสองพันนะ เราดูสลับกันไปสลับกันสลับไปสลับไปสลับมาทุกคนเพราะว่าผมไม่สามารถรีวิวทีเดียวได้เพราะไม่ได้ลง Infinite นะเราลง story อยู่ กิดวางทั้งกันฐานนะกิดจะโลกเออวางทั้งกันแล้วโอเค
วางแล้ววางแล้ววาง
Pink Star of ดาวสีชมพู
มิกไปดูตัวซมอนอะ
แล้วต้น อ่ะตัวตัว มันจะไม่อัพไปใช่ไหมดูครับเอาเรียกมา ยังไม่อัพ อีกห้านาที ไอ้โบลี่เรา damage สูงมาก ต่อ wave หน้าเราจะอัพโบลี่ขั้นแรกนะครับทุกคน บอกเลยว่าโบลี่แม่งโหดขึ้นเยอะเลย เหมือนเอาโบลี่ไป อี ซี เอ อ่ะงงกันดิ อี ซี เอ คืออะไรครับขั้นต่อไป damage ขึ้นมาพันเก้าครับทุกคนไม่ค่อยไม่ค่อยเพิ่มมาเยอะเท่าไหร่แต่ก็เพิ่มเยอะอยู่
ตัวแอร์ตัวแอร์
แค่สี่ร้อยบาทเนี่ยสี่ร้อยบาทเพิ่มมาประมาณสี่ร้อย damage เออเปิดเอฟเฟกต์ดีกว่าเราต้องเปิดเอฟเฟกต์ด้วย อ่า
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของเก้าพันนี่คือยังไงวะ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของเก้าพันก็เอาเก้าพันไปคูณสองอ่ะ โอเคเอาขั้นต่อไปโบลี่ B เลสก็คือ อ่าโบลี่โหมดโหมดปลาข้างโหมดโกรธนั่นเอง วิ่งแล้วก็พุ่งไปแล้วครับทุกคนปุ้ม มันมีสองพันแปดแล้วนะแล้วอย่าลืมนะครับทุกคนโบลี่ถ้าอัพตันจะ buff damage ตัวเองทุกๆ
ไอ้นี่
wave
ไอ้ไอ้เหี้ย
อะไร ยังบอกไม่รอดอ่ะ
กูกูกูอัพโจโรโน่ขั้นสองแม่ง damage ห้าพัน
ห้าพัน ทุนรอดขั้นสอง damage ห้าพัน เวอร์จัดเลย เอาแม่งไม่วางเซเบอร์อีกขั้นต่อไปแปดร้อยยี่สิบห้า
โอ้ ไอ้เหี้ยเอา
damage เพิ่มเป็นห้าพันแล้ว
ผม damage หมื่นหนึ่ง
ขั้นสุดท้ายของบูลลี่ใช้เงินห้าพัน damage ห้าร้อยจะลืมนะห้าร้อยไปคูณ เอาไป ได้ห้าร้อยเพิ่มมาอีกสองพันกว่าเปอร์เซ็นต์ ประมาณเท่าไหร่วะคูณยี่สิบเลยดิ ใช่ป่าวะคูณยี่สิบ
มีข้างหลังไม่ออก
กิบเชื่อมึงไหวเว้ยอย่าให้ อี พี สองกูต้องออกลง อย่าให้ อี พี สองต้องออกลง ทั้งไหวเว้ย โอเคเราจะอัพบูลลี่ขั้นสุดท้ายนะครับทุกคน ห้าพัน เจเนอรี่บูลลี่เลสเอลอีนะครับ นี่วงกว้างอ่ะเอ้ยวงกว้างปกติป่ะวะ damage หมื่นแปด บูลลี่ damage หมื่นแปด หมื่นแปด
แล้ว stack ขึ้นแล้วเท่าไหร่อ่ะ
stack สุด stack สุดไม่รู้อะ stack เธอเท่าไหร่เราต้องมาดูกันนะครับทุกคน เพราะผมก็ไม่ได้ดูทุกอย่าง อ่ะ skip wave แล้วดู stack stack สามร้อยหนึ่งเท่าเดิมกิจ stack เท่าเดิมแต่ damage ธรรมดาเท่าเดิมเท่าเดิมหมดเลยยกเว้น
อ๋อ
damage ที่อัปเกรดด้วย
มันก็ไม่น่าจะเป็น meta ใหม่ได้หรอก
เออน่าจะติดไม่ได้เพราะว่าเพิ่มมาแค่ประมาณ ไม่ถึงหมื่นนะเออ
นี่ เราต้องมาฟังคู่ปรับ
เวจูโน่อัปเกรดอีกขั้นหนึ่งครับทุกคนอัปเกรดขั้นสอง หนึ่งหมื่นแล้วนะ จูโน่ไม่อัปเกรดขั้นสองหนึ่งหมื่นแล้ว
นี่เดี๋ยวกูอัพให้ตาเลยมา มาดู
ไอ้กิจเดี๋ยวไปไปทีละขั้น อ่าขั้นสามกิจอัพขั้นสาม
พันสามหมื่นเก้า
หมื่นเก้าวะโอ้ขั้นสี่เด็
พันสี่ สองหมื่นเก้า
เนี่ยสองหมื่นเก้า แรงชิบหายเลย
พันห้า
ขั้นขั้นห้า
สี่สี่
สี่หมื่นสี่ขั้นเต็มเลยกิจเต็มเท่าไหร่
เจ็ดหมื่น
ฝนตก
โอ้โห
เจ็ดหมื่นหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เออตอนนี้เสียงฝนดังมากครับทุกคนแม่งฝนตกอะไรตอนนี้ก็
เฮ้ยมาดูฟีเซอร์กันมิก
มันอัปเกรดแค่ขั้นสุดท้ายใช่หรอขั้นสุดท้ายเพิ่มมาอีกขั้นหนึ่งให้อัปเกรด
เออเว้ย damage หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ถือว่าดีถือว่าดี
เพิ่มมาหมื่นหนึ่งนะเพิ่มมาสามพันนะทุกคน ใส่ orb อันนี้ใส่ orb นะไม่ใช่แบบไม่ใส่ orb ถ้าใส่ก็ต้องใส่ orb อยู่แล้ว อะไรอ่ะ เฟสเออร์ อ๋อเขามี เขามีการบอกเลยครับทุกคนว่าถ้าเราวางผิดเขาจะบอกว่าเราวางผิดเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน เมื่อวางผิดเพราะไปวาง ไปวางที่ที่มันถูกต้องเขาจะบอกว่าให้ไปวางที่พื้นที่สีเขียวอะไรอย่างนี้ เฮ้ยเกมทำมาดี เขาจะวางเออร์วินทำไมเนี่ยเออ มึงจะวางเออร์วินทำไมกดผิดใช่เลย buff นี้กัน กิดเอาโจโน่วางด้านหน้าไปเลยเดี๋ยว buff ให้ เออแล้ววาง buff สี่ตัวอีกเออพอจะ buff เต็มได้นะ
แล้วข้างหลังจะไหวอะ
ข้างหลังให้ทั้งแบก หรือวางบูลลี่ก็เออเนี่ยเซเล็กแมนก็จบแล้วกิจ วางโจโน่ด้านหน้าอัพตันเดี๋ยว buff buff ตัน เอาดูกันดีกว่าว่า damage อัพตันของทั้งสองตัวนี้ จะเท่าไหร่แต่บูลลี่อาจจะ ไม่ได้เห็นแบบชัดๆนะทุกคนเพราะว่า มัน buff damage ตัวเองเกินจะพยายามมันเห็นชัดๆแล้วกัน ทีมซูซสกิโอ ดูดี
ไม่แล้วคือลง dungeon แล้วมันต่างกันไงวะไม่เห็นโหดอะไรเลย
ลง dungeon มันจะได้ของพิเศษมั้งเราต้องมารอดูเออเดี๋ยวรอ รอดูตอนที่ผมเล่นผ่านว่าเราจะได้อะไรมันจะ rework แล้ว
อุ้ยเดี๋ยว เหมือนเหมือนจะวงกว้างขึ้นนะ
อะไร อ่ารู้สึกว่ากว้างขึ้นมันกว้างอยู่แล้วเว้ย แต่โบลี่รู้สึกว่ากว้างขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าโบลี่กว้างขึ้น
ไม่กูรู้สึกว่าวง
เอาอ่ะเราจะมาดู damage โบลี่แบบที่ไม่ได้ up damage ของตัวเองทุก turn นะครับผม อัพตันแล้ว buff แล้วห้าหมื่นหก ของเจโรโน่สองแสนหนึ่ง เจโรโน่ damage สองแสนหนึ่งมากครับผม เดือดชิบหายเลยเจโรโน่ แก๊งโจแม่งเถื่อนนะครับทุกคน คนทำให้โบลี่มันโหดกว่านี้ไหมวะ ตัวละครลูกรักจริงนะเว้ย วางตัวกันหน่อยวางตัวกันหน่อยดิ กิจแม่งหลุดไปแล้วกิจแม่งหลุดมาวางดูพี่สเน็กแมนด่วนกิจกิจดูพี่สเน็กแมน
หลุดไปไหนอะ
แม่งหลุดเต็มเลยเนี่ย อะไรอ่ะเดฟเมสเซจโค้ดเอ้าอ๋อโค้ดใหม่ กิจมันหลุดไปเต็มเลย
อะไรอะไร ตั้งรับอยู่ตั้งรับอยู่
ไหวใช่ป่ะไหวใช่ป่ะ โอ้สแปมโบลี่ด้านหน้าดีกว่า
ไปแล้ว
โอ้แม่งเอฟเฟกต์ค้างอีกปิดเอฟเฟกต์ดีกว่า ต้องดูตอนเล่นจบนะครับทุกคนว่า มันจะได้อะไรพิเศษหรือเปล่า อ่ะ โอ้เสียงค้างโอ้เอฟเฟกต์ค้างโอ้โหนอถ้าเสียงผมถ้าเสียงเอฟเฟกต์แม่งดังก็ขอโทษนะเพราะว่า ผมลืมปรับเสียงเอฟเฟกต์ มันไม่ได้ลืมแม่งดังอยู่แล้วอ่ะ
น่าจะเหมือนคอมโบกันได้แล้วเนี่ย โจโน่กับไอ้โบลี่อะ
โบลี่เออย้อนเวลาให้โบลี่ตี จีเนียส คิดเห็นหน้าบอสเป็นเป็นแบบไหนอะแบบใส่เสื้อคลุมป่ะ บอสใส่แบบผ้าคลุมหัวป่ะ
ประมาณนั้นอะ
อ๋อแสดงว่า
เฮ้ยเดี๋ยวหลังหลุดข้างหลังหลุด
เห็นกันทั้งหมดหรอเดี๋ยวต้องผ่านแล้วไปกิจเราไม่ผ่านไม่ได้ คุณเท่าไหร่อ่ะอุ้ยเยอะนะ เจอบูลลี่มันตายแล้ว <laughs> แม่งตายแล้ว โอ้โดดไม่ขึ้น เออดี ดีมาเลยบูลลี่ฉันเจออะไรทำได้เว้ยบูลลี่ทำได้ใช่กูเชื่อมันทำได้ ลูกอย่าอัพนะลูกอย่าอัพหนวดดำตันทำไมวะไม่เข้าใจวะ เล่นอิจิโกะจนหลอน นี่นี่กิจพระเอกของงานเว้ยพระเอกของงานต้องตัวนี้ <laughs> ดูดิพระเอกของงาน <laughs> เนี่ยเขาสั่งให้เราใช้ตัวนี้ผ่านเลยเว้ย ตัวเอกเลยเว้ยตัวเนี้ย แม่ง What the fuck ไม่กูใช้ อี พี สองในการผ่านนี่แหละว่าครับผมเกมคิดอะไรอยู่ ทำไมเลือดบอสแม่งเยอะแปลกๆวะกิจ mini boss ห้า มันรู้สึกเลือดบอสแม่งเยอะแปลกๆวะ รู้สึกเหมือนกูไม่กิจเลือดบอสแม่งเยอะแปลกๆ
ใช่ใช่
แสดงว่าถ้าเรากดด่าน ด่านไอ้ dungeon มา ด่านที่มันอีเวนท์ที่มันติด dungeon เลือดบอสแม่งจะเยอะแปลกๆเลยเยอะมากๆเลย โอ้โหตีลูฟี่ผมตีตายเร็วมากเลยนะทุกคน ก็ตีลูฟี่ตัว มันเดินไม่ถึงโค้งนี้ด้วยซ้ำอ่ะ อันนี้โบลี่แปดตัวจูโรโน่อีกตั้งสามตัวไม่ตายเป็นไง จะรู้ damage แรงกว่าลูฟี่ โอเคตายแล้วอ่ะเฮ้ยเราได้อะไรอ่ะดีพีตัวละครแล้วก็สุ่มอะไรอ่ะ
อุ้ย
มันสุ่มไหนเมื่อกี้อ่ะ อ๋อมาสุ่มได้โกอ๋อ อ๋อ
ก็ไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อกิจไม่ได้ลงด่านนี่นั่นไง คือ แต่ละคนมันจะมีด่านอีเวนต์ อีเวนต์ dungeon อ่ะไม่เหมือนกัน คนนึงเห็นเป็นด่านนี้อีกคนนึงอาจจะเป็นอีกด่านหนึ่ง ใช่อาจจะอาจจะเป็นอาจจะ นารูโต้สามดาวนี่ อ๋อไม่ใช่กิจไม่ใช่นารูโตะสามดาว แสดงว่าต้องเป็นร่างหกดาว
ซารุโตะ เพราะมันเขียนว่าซารุโตะ G R R I I อ่ะ
ฮะตัวไหนนะ
แล้วก็มีเดท
อลากิจอีโบคูริน วิ่งวนผมได้คูรินแล้ว เป็นคูรินที่ใส่ชุดเต่า อันนี้มันชุดไอ้นั่นปะ ชุด Tournament of Power แน่เลยใช่น่าจะเป็นชุด Tournament of Power ว่าเป็นสีน้ำเงินแล้ว จะ Tournament of Power แหละภาคซูเปอร์ มาไปดูรีวิว part หน้ากันทุกคนผมขอไปนอนไปนอนก่อนไม่ไม่นอนดิไปฟาร์ม damage ก่อนเดี๋ยวผมเอามาสุ่มตัวแล้วก็ไปรีวิวให้ดูนะครับ ไปเจอกัน ขมุยกิจบอกลาคนดูหน่อยดิ
อ้าว ตอนนี้นะครับวัยรุ่น
เออนะครับขามุย